อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไม่มีอะไรบอลตกพื้นถึงศิวรักษ์ครับ
น้อง บี โอ เอ็ม ขวดหนึ่ง
อุ้ย สี่สิบบาทพี่
ฮะสี่สิบพ่อมึงดินี่ผมซื้อกับเฮียทุกวันสามสิบห้าบาทเห็นต่างชาติจะมาหลอกใช่ไหม
สามห้าก็สามห้าโอ้ยผมก็นึกว่าพี่จะโง่
เฮ้ย อ่ะ สี่สิบก็สี่สิบ
โอ้ย โอ้โห มันโง่จริงๆเว้ย เด็กกำไรห้าบาท
รอครับนี่ครับชนาธิปให้สวยมากเอาละครับมีโอกาส ยังยิงไม่ได้โอ้โหธิติพันธ์วิ่ง
โอ้โหดูบอลคัดเลือกเหรอ
โอ้ใช่ใช่พี่คู่นี้โคตรมันอ่ะ
นี่นั่งดูกับมันมันไปดูข้างสนามมันกว่านี้เยอะ
โอ้โหพี่เคยไปดูข้างสนามด้วยเหรอ
ข้างทีวี
ทุย โอ้โห ผมก็นึกว่าไปดูข้างสนามมา
แต่ว่าใจรักเนี่ยดูที่ไหนก็สนุก
แล้วพี่เชียร์ข้างไหนอ่ะ
ข้างบ้าน พอดีทีวีผมเนี่ยผมเอาไปจำนำช่วงนี้ช็อตมากเลยก็เลยต้องไปดูบ้านเขา
ตลกเหรอ ไปไปไปจะไปไหนก็ไปไป
เอาก็มาหามึงไง
โอ้โห โอ้โหพี่พี่มาวิ่งออกกำลังกายแดดร้อนขนาดเนี้ยไม่กลัวดำเหรอ
โอ้ดำพ่อมึงดิ นี่นี่ดูดิสีแบบนี้เขาไม่เรียกว่าสีดำ
เขาเรียกว่าสีอะไรอ่ะ
สีทนได้ ทนมานานแล้วไม่เคยขาวสักทีแต่ว่ารู้ไหมเวลาจะวิ่งกลางวันเราต้องทาครีมกันแดดจะได้ไม่ดำ
โอ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ทนดำไม่ไหวเหรอ
ทนมึงนี่แหละไม่ไหวปะโถอะไรนักหนาวะ
เอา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 
ยังยังไม่ไปไปโอ้โห
ไอตอนประกาศก็ประกาศหาคนช่วยงานสุดท้ายได้แมสคอตร้านมาแทน ได้แล้วครับสาวๆ
ขอบคุณค่ะ
น้องเมย์เป็นไรอะดูหน้าป่วยเชียว
เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนิดหน่อยค่ะ
ไม่นิดละมั้งแก ฉันอะรอดแล้วแต่แกอะไม่รู้จะลูกผีหรือลูกคน
ขนาดนั้นเลยเหรอครับน้องเมย์ ถ้าเกิดว่ามีอะไรก็บอกพี่นะ
ค่ะพี่ปิงช่วงเนี้ยเมย์ขายของไม่ค่อยดีเลยอะค่ะ ทั้งๆที่เมย์อุตส่าห์จัดหน้าร้านใหม่เพราะกลัวลูกค้าจะเบื่อ
อย่าบอกนะครับว่าเมื่อก่อนขายดี
ใช่ค่ะพี่ปิงรู้ได้ยังไงอะคะทั้งๆที่เพิ่งย้ายมาอยู่เอง
หนูว่าต้องใช่แน่ๆเลยค่ะเป็นเพราะไอ้เมย์มันย้ายหน้าร้านมันแน่เลยอะแต่หนูก็ไม่ได้แน่ใจหนูก็เลยพาให้มันมาคุยกับพี่ปิงเองเลยดีกว่า
แล้วน้องเมย์มีรูปหน้าร้านไหมครับพี่ขอดูหน่อย
อ๋อมีค่ะ
นี่
ก็เป้จ๋าพี่มาแล้วจ้า
ถ่ายจนฝันดีเนี่ย
ฝันหวานเกิน
คิดถึงจัด
แหม ถ้ายืนถ่ายรูปเองนี่มันเท่เหลือเกิน เห็นแล้วหมั่นไส้ อ๋อ มีกระป๋องวางล่อเท้านักฟุตบอลเก่าอย่างนี้ ต้องจัดซะแล้ว โทษฐานทำตัวสนิทกับน้องมุก โอ้โห
เอ้าพี่ยิน
ใครเอาทรายมาใส่ไว้วันนี้
เป็นไรพี่
ไม่มีอะไร ก็แค่ดวงซวยเท่านั้นแหละ
มามามาเดี๋ยวผมช่วย
ไม่ต้องหาลูกเองได้
นี่
โอ้ย
นี่ ผมบอกแล้วไงพี่มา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 เดี๋ยวผมช่วย มามา พี่ไปที่ร้านใช่ไหมเดี๋ยวผมไปส่ง
เออ ขอบใจนะ
เออแกฉันว่าจะถามแกไม่ไปไหนหรอวันเนี้ยถึงได้มานั่งเออระเหยลอยชายได้เนี่ย
ก็มานั่งเล่นที่นี่ให้สบายใจไงล่ะ ช่วงเนี้ยร้านขายเสื้อผ้าฉันขายไม่ค่อยดีเลย
อืมแล้วร้านขายเครื่องสำอางของมุกล่ะขายได้ไหม
อืมแก ตั้งแต่มุกเอาเครื่องสำอางมาตั้งขายหน้าร้านฉันทำโปรโมทออนไลน์นะก็ขายดีทั้งหน้าร้านแล้วก็ในออนไลน์เลยแก
อื
ฉันยังอิจฉาเลย
ม
เนี่ยเหมือนช่วงเนี้ยมุกโชคดีไปซะทุกเรื่องเลย
โชคดีไปซะหมดทุกเรื่อง
อืม
งั้นก็ไม่ใช่แค่เรื่องเดียวใช่ไหมมีเรื่องอื่นอีกใช่ปะ
แน่นอนสินี่แกยังไม่รู้อีกเหรอ
ไม่อ่ะพอดีฉันไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องชาวบ้านเท่าไหร่ แต่ถ้าแกจะเล่าอ่ะฉันก็ยินดีรับฟังนะเล่ามาสิ
ก็คืออย่างนี้แก ช่วงเนี้ยมีตากล้องรูปหล่อมาติดพันยิมุกด้วยแก พี่เขาชื่อผา Dark Tall and Handsome มา ก
โอ้ยจริงเหรอแก อยากเห็นหน้าจริงๆเลยอ่ะว่าตัวจริงจะหล่อขนาดไหนอ่ะเล่าต่อ
อืม นี่ ก่อนที่จะให้ฉันเล่าเนี่ย
อืม
แกไดผมก่อนไหม ยีจนหัวฉันแห้งฟูหมดแล้ว
โอ้ยแกขอโทษฉันลืมนะ ก็แกน่ะชวนฉันคุยเมาเสียงานเสียการหมดอู้
จ้า เอารีบไดสิ
เออแก คือไดมันเสียแก
ว่าไงนะ
ไดพัง
ฮะ ไดเสีย
อืม
เอ้ย
น้องน้อง
ครับผม
อืม
ดีครับพี่ทานอะไรดีครับวันนี้
ดี เออมีอะไรกินบ้างอ่ะ
จะทานอะไรก็ได้ครับพี่อาหารร้านผมอร่อยหมดทุกอย่าง
หมดละไปกินร้านอื่นดีกว่า
โอ้โหครับพี่ผมพูดเล่น
อะ ยังไงล่ะ
มีครับพี่จะต้องการอะไร
จริงหรือเปล่า
จริงได้หมด
แล้วทำให้พี่กินไม่ได้
ถ้าผมทำไม่ได้พี่เอาตังค์ไปหนึ่งพันบาท
แถมให้พี่ฟรีพันหนึ่งเหรอ
ให้ฟรีเลย
กินฟรีแน่โก งั้นพี่เอา พญานาคผัดพริกไทยดำ
พญานาค อ่ะสักครู่ครับพี่
เฮ้ยเฮ้ย มีวะ
โอ้
สงสัยจะฟรีวะ
ขอโทษครับพี่ ผมให้ตังค์พี่พันหนึ่ง
กูว่าแล้วเป็นไง
พญานาคมีครับ แต่พี่ไข่ดำหมด
โอ้ยไอ้น้องน้องเอาคือคือพี่ล้อเล่น เอาอย่างนี้พี่เอาผัดซีอิ๊วจานหนึ่งว่าแต่ว่าเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อมีธรรมดาสี่สิบครับ พิเศษก็สี่สิบ
เฮ้ยทำไมราคาเท่ากันอ่ะ
ของเท่าเดิมครับแต่เปลี่ยนแต่จาน
โอ้ยน้องนี่ล้อเล่นเลยเลย
ว่าแต่พี่ต้องการเส้นอะไรดีครับ
เฮ้ยไอ้น้องต้องดูลักษณะอย่างพี่สิว่าพี่ชอบอะไรพ่อพี่เนี่ยเป็นทหารแม่พี่เป็นอบต ป้าพี่ออกเงินกู้ส่วนลุงเป็นกำนันเว้ย
โอ้โหครับผมรู้แล้วว่าพี่เส้นใหญ่
เอ้ยแค่นั้นแหละไปแล้วไปไปจัดมาจัดมา
ฉันก็นึกว่าเป็นทรงผมใหม่แก ที่แท้ก็ไดเสียนี่เอง
ใครจะบ้าทำทรงผมทรงใหม่ทรงนี้เล่า หัวฟูเป็นสิงโตนาเนียเลยเนี่ย
ก็นึกว่าแกมาชดชีวิตไง
โอ้ย คนมันซวยอ่ะแกทำอะไรก็ซวยไปหมด ไม่ไหวจะเคลียร์ เมื่อไหร่จะเฮงแบบเขาบ้างก็ไม่รู้
คุณเพื่อนค่ะสติค่ะสติ
อ้าวน้องเมย์ผมทรงใหม่เหรอครับ
โอ๊ย ไม่ใช่ค่ะพี่ปิงเมย์ไปทำผมมาแล้วไดเสีย หัวเลยฟูอย่างเงี้ย
ไอเราก็นึกว่าเทรนด์แฟชั่นใหม่
อ่าแล้วพี่ปิงมาร้านหนูได้เนี่ยมีอะไรหรือเปล่าคะ
<laughs> ก็วันนี้พี่ว่าจะมาดูครีมกันแดดสำหรับผู้ชายน้องมุกมีไหมครับ
มีค่ะนี่เลย แดดแรงแค่ไหนก็เอาอยู่
อืม
แล้วพี่จะเอาครีมทาฝ้าไปด้วยไหมคะ
ครีมแก้ฝ้าดียังไง
ดีมากเลยค่ะลูกค้าคนก่อนซื้อไปบอกว่าทาปุ๊บนี่ฝ้าหายหมดเลยเหลือแต่เพดาน
ถ้าดีขนาดนั้นพี่เอาครีมกันแดดอย่างเดียวดีกว่า
ได้ค่ะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ว่ากันเองหนูคิดสามร้อย
ครับผม
เลย ขอบคุณค่ะ
ครับ แล้ววันนี้เสื้อผ้าเมย์ขายดีไหมครับ
พี่ปิงวันนี้ยังไม่ได้เปิดบิลเลยค่ะ ที่พี่ปิงแนะนำไปวันก่อนน่ะก็ยังไม่ได้ทำช่วงเนี้ยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อน เนี่ยเมย์ยังแอบอิจฉายีมุกเลย กระเป๋าตุงทุกวันเลย
<laughs> จริงๆพี่ว่าเราไม่ต้องไปอิจฉาเพื่อนหรอก เราก็เฮงแบบมุกได้นะ ไหนๆวันนี้เราก็ว่างแล้วมาจัดร้านกันดูดีกว่า
เริ่มจากตรงไหนล่ะคะพี่ปิง
มาเลยครับน้องเมย์ ก็ถ้าเกิดว่าของตรงไหนที่น้องเมย์อยากขายดีพี่ขอให้เรามูฟมาไว้ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าพวกของโชว์ที่ว่าเราโชว์ให้ลูกค้าดูว่าเรามีอะไรบ้างพี่ขอฝั่งนี้
อืม ค่ะ
แต่ที่สำคัญของที่อยู่ในตู้ ห้ามใช้สีแดงโดยเด็ดขาดเพราะสีแดงจะทำให้ลูกค้าไม่เข้าร้าน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นขอเสื้อผ้าเป็นสีขาวสีครีม รับรองเงินเข้าตลอดครับ
อุ้ย ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะพี่ปิง
ได้ขอให้น้องเมย์เฮงๆรวยๆนะครับ
สาธุ
ครับผมเดี๋ยวพี่ขอตัวไปดูเจ้าโดก่อน
ค่ะโอเคค่ะบ๊ายบาย
ครับผม บ๊ายบายครับ
พี่โด
ครับ
พี่ปิงไปไหนพี่
เห็นออกไปซื้อของเดี๋ยวผมกลับมาเองนะครับ
อืมงั้นเดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้แล้วกันครับพี่
<laughs> ระหว่างนั่งรอ ลองกาแฟสูตรใหม่ของเราไหมครับ
กาแฟสูตรใหม่
ครับ
แก้วเท่าไหร่พี่
สี่สิบ
สามสิบห้าได้ป่ะคนกันเองอ่ะ
สี่สิบนั่นแหละเดี๋ยวพี่คนให้เอง
โอ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นพี่โด
อ้าวป๋า มานานแล้วเหรอครับ
ผมผมเพิ่งมาได้สักพักเลยครับ พอดีผมเนี่ย เอางานที่ถ่ายร้านมานั้นมาให้
อืมทำงานไวดีจังขอบคุณมากนะครับ
ครับผมเองก็ต้องขอบคุณพี่ปิงด้วย
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็ ตั้งแต่วันนั้นที่ พี่ให้กระเป๋าผมใบนี้มา เงินก็เข้าไม่หยุดเลยครับพี่
ครับเงินดีก็ดีแล้วครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านพี่บ่อยๆล่ะ
ได้เลยครับพี่ปิง
ครับผม
เอากาแฟสูตรใหม่ไหมครับ
เท่าไหร่ครับพี่
สี่สิบ
อ่าเอาก็เอาคนมาให้ผมด้วยแล้วกัน
คนกันเอง
จ้า
กว่าจะเสร็จนี่ก็ เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืมนั่นน่ะสิ พอจัดร้านตามที่พี่ปิงแนะนำแล้ว ดูร้านเราเปลี่ยนขึ้นไปเยอะเลยเนาะ เฮ้ยแก แต่จะว่าไปแล้วมันก็ดูคล้ายๆกับตอนที่เราขายดีเลยอะ
เออดี แต่ ตอนนี้เราปิดร้านเราไปหาอะไรเย็นๆก่อนได้ไหม
ไปดิไป
ไป
เฮ้ย แก เดี๋ยวเรียกลูกค้าก่อนนะแล้วค่อยไป
โอเคโอเค
น่าซื้อนะ
เออเนี่ยสวัสดีค่ะ ตอนนี้ที่ร้านเรานะคะมีเสื้อผ้าครบทุกสีทุกแบบทุกรุ่นเลยสักครู่นะคะแกฝากดูลูกค้าหน่อยก็คือตอนนี้นะคะร้านเราก็มีสินค้าเข้ามาใหม่เพียบเลยค่ะทุกสีทุกรุ่นทุกแบบนะคะตามสไตล์สาวกรุงเทพเลยเลือกดูกันได้เลยค่ะ
คุณพี่ได้อยู่แล้ว
เออสองร้อยสองร้อยไป ทุกชุด ตัวนี้ตัวนี้แค่ร้อยเดียว